बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलं मुदित घोर।
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย แล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย เศษ จึงได้สิ้นสุดลง เพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริงคือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ ขอเจริญพรท่านผู้ชมที่กำลังชมวิดีโออยู่ขณะนี้ทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเป็นตอนสืบต่อจากคราวที่แล้วก็คือตอนที่เจ็ดสิบแปดคราวนี้ก็จะเป็นตอนที่เจ็ดสิบเก้าจะนำพาท่านทั้งหลายไปชมสถานที่สำคัญทางด้านพระพุทธศาสนาที่เมือง Vaishali นั้นก็คือที่กูฏาคารศาลาป่ามหาวัน เราออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิมุ่งหน้าไปที่ฝั่งตะวันตกนั้นก็คือประเทศอินเดีย จุดที่ทุกท่านเห็นขณะนี้นี่ก็คือเมือง Vaishali ในอดีตที่ผ่านมาจุดที่พาท่านทั้งหลายมาชมนี้ก็คือกูฏาคารศาลาป่ามหาวันซึ่งเป็นสังฆารามแห่งแรกที่เจ้าลิจฉวีทั้งหลายได้สร้างถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเมือง Vaishali แห่งนี้นี้ก็เป็นภาพมุมสูงที่ถ่ายจากโปรแกรม Google Earth พื้นที่ในปัจจุบันนี้ก็มีทั้งหมดอยู่สี่สิบไร่ในอดีตนั้นอาจจะใหญ่กว่านี้แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็กันพื้นที่ได้เพียงแค่นี้หลังจากที่นำพาทุกท่านไปชมความเป็นมาของเสาอโศกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะนำพาทุกท่านไปชมสถานที่สำคัญต่อไปนั้นก็คือสถูปที่เป็นลักษณะทรงกลมก่อด้วยอิฐแดงสถูปแห่งนี้เส้นผ่าศูนย์กลางก็สี่สิบเก้าเมตรความสูงในปัจจุบันก็ประมาณแปดเมตรเศษๆมีการขุดค้นหลายยุคหลายสมัยจะได้อธิบายท่านทั้งหลายได้ชมต่อไปสถูปนี้มีชื่อเรียกอยู่สามอย่างหนึ่งก็คืออโศกสถูปนี้เป็นสถูปที่คันนิงแฮมเรียกหมายความว่าสร้างโดยพระเจ้าอโศกมหาราชเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้แบ่งมาจากเจ็ดแห่งที่ได้รวบรวมแล้วก็มาบรรจุไว้ที่นี่ด้วย อย่างที่สองเรียกว่าอานันทสถูปโดยอ้างตามจดหมายเหตุของพระอาจารย์ฝาเซียนหรือฟาเหียนที่เดินทางมาป่ามหาวันแล้วได้พบสถูปที่บรรจุอัฐิของพระอานนทเถระอย่างที่สามเรียกว่าพระมหาสถูปเพื่อสร้างเป็นอนุสรณ์ให้แก่ลิงที่ถวายน้ำผึ้งต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามจดหมายเหตุพระอาจารย์เสวียนจั้งหรือพระถังซัมจั๋งส่วนจะเป็นข้อใดที่ถูกต้องนั้นเราก็คงจะต้องได้สืบสวนแล้วก็ค้นหากันต่อไป ในวันที่เราไปสักการะนั้นก็ได้ถือโอกาสนำพาคณะพระนิสิตและก็ญาติโยมผู้ติดตามได้เวียนประทักษิณสามรอบเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาด้วยพัฒนาการของพระมหาสถูปแห่งนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจก็คือเริ่มสร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชประมาณพ.ศ. สองร้อยสามสิบห้าหลังจากนั้นก็ได้บูรณะในยุคสมัยกุสานะคุปตะและปาละตามลำดับจนกระทั่งอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพคือพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสาม หรือปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ บริเวณที่นี่ก็รกร้างไปมีนายโทมัสเฟรเซอร์เปเป้ช่างภาพชาวอังกฤษก็ได้ถ่ายภาพไว้จะเห็นว่าบริเวณกูฏาคารศาลารอบเสาแล้วก็บนสถูปนั้นก็มีบ้านเรือนสร้างอยู่ทั่วไปเพราะชาวบ้านที่นี่ก็คงไม่ทราบว่านี่คือสังฆารามที่สำคัญยิ่งในทางพุทธศาสนาเมื่อนักโบราณคดีมาสอบถามชาวบ้านก็บอกว่าเสานี้ก็คืออาวุธของภีมะหรือกระบองของภีมะในเรื่องมหาภารตะได้ลืมเลือนพุทธศาสนาและพระเจ้าโศกไปเสียสิ้นภาพต่อมาหลังจากที่มีการเวนคืนให้ชาวบ้านออกจากบริเวณแล้วก็มีการปรับพื้นที่จะเห็นเป็นเนินขนาดใหญ่แต่ก็ยังไม่ได้ขุดค้นแต่อย่างใด ครั้นถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ก็มีผู้มาลักลอบขุดสมบัติด้วยการเจาะสถูปนี้ลงไปที่แกนกลางอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพทราบจากชาวบ้านว่ามาจากแคว้นเบงกอลและก็ได้ทรัพย์สมบัติไปเป็นจำนวนมากต่อมาไม่นานนักโบราณคดีในยุคต่อมาก็เริ่มมาบูรณะและขุดค้นเข้าไปด้านในโดยในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก หรือปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ดอกเตอร์สปูนเนอร์ นักโบราณคดีชาวอเมริกันที่มาสำรวจก็ได้ขุดลึกลงไปที่แกนกลางของสถูปตรงบริเวณที่ถูกขุดนี่แหละก็ไม่พบสิ่งมีค่าใดๆก็เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งว่าน่าจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานไว้แต่ก็ถูกขโมยนั้นขนออกไปจนหมดสิ้นทุกวันนี้จึงไม่เหลือสิ่งใดๆไว้ในสถูปอีกเข้าทำนองบัวหายแล้วจึงล้อมคอกครั้นเมื่อทราบว่าสถูปได้รับความเสียหายจากนักล่าสมบัติหรือหัวขโมยทาง กรมโบราณคดีอินเดียก็เริ่มมาบูรณะ นี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่เริ่มมีการขุดแต่งบริเวณพื้นที่รายรอบสถูป ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพที่มีการเวนคืนบ้านเรือนชาวบ้านที่อยู่รายรอบออกไปแล้ว แต่ว่าบริเวณสถูปก็เริ่มมีการบูรณะบ้างแล้ว แต่ว่าข้างเสาอโศกนั้นยังไม่มีการขุดค้นแต่อย่างใด ครั้นต่อมาจึงเริ่มมีการขุดแต่งบริเวณรายรอบทั้งมหาสถูปและบริเวณเสาอโศกจึงได้ปรากฏหลักฐานร่องรอยของสถูปเล็กๆที่เป็นสี่เหลี่ยมหรือบางทีก็เป็นทรงกลมอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพขณะนี้นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าเมื่อมีการขุดรอบสถูปและเสาอโศกข้างล่างนั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นร่องรอยของอิฐในสมัยคุปตะและสมัยปาละก็คือประมาณพศหนึ่งพันสามร้อยเป็นหลักรวมทั้งนักโบราณคดีก็ได้พบพระพุทธรูปศิลปะปาละหลายองค์อย่างที่อธิบายให้ทุกท่านได้ทราบแล้วในคลิปที่ผ่านมานี่ก็จะเป็นภาพเริ่มมีการบูรณะสถูปแล้วส่วนภาพนี้ก็จะเห็นร่องรอยของการเริ่มขุดแต่งบริเวณรายรอบของสถูปภาพนี้ก็ไม่ได้ระบุว่าพศใดแล้วก็อีกภาพนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มีการขุดแต่งบริเวณรายรอบเสาอโศกและสถูปเรียบร้อยแล้วที่เห็นข้างล่างนี้ก็คือสระน้ำยุคที่มีการขุดค้นมากที่สุดนี้ก็คือในสมัยของด็อกเตอร์สปุนเนอร์ ซึ่งได้ขุดแต่งตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก หรือปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม เขาได้ขุดไปที่ฐานข้างล่างก็จะเห็นร่องรอยของสถูปขนาดเล็กลักษณะสี่เหลี่ยมบ้างก็เป็นทรงกลมแต่ว่ายอดแหลมขึ้นมายอดนั้นได้หักพังลงไปก็เหลือเหลือแค่ฐาน หลังจากนั้นก็ได้พบเหรียญตราของกษัตริย์ในสมัยราชวงศ์คุปตะหลายองค์เลยทีเดียวทั้งพระเจ้าจันทรคุปต์พระเจ้ากโตชกะพระเจ้ากุมารคุปต์จากเหรียญตราเหล่านี้ก็ทำให้เราได้ทราบว่าบริเวณกูฏาคารศาลานั้นก็คงมีพระสงฆ์จำพรรษาและก็มีพุทธบริษัทหมุนเวียนมากราบไหว้สักการะบูชามากมายอาจจะมีการถวายปัจจัยเงินทองบูรณะในการก่อสร้างเหรียญตราเหล่านี้จึงปรากฏกระจายอยู่ทั่วบริเวณและที่สำคัญต่อมานี่ก็พบดินเผาที่เป็นลักษณะเป็นเจดีย์สามองค์หรือสถูปสามองค์ข้างล่างนั้นก็มีจารึกระบุว่ากูฏาคารศาลาด้วย จุดต่อมาที่พาท่านทั้งหลายมาชมนั้นก็คือด้านหลังของเสาอโศกตรงบริเวณนี้ก็คือสระน้ำชาวบ้านเรียกว่ารามกุณฑะก็คือสระของพระรามความยาวก็คือหกสิบห้าเมตรความกว้างก็คือสามสิบห้าเมตรขณะที่นายคันนิงแฮมเรียกสระนี้ว่ามรกตะหริทะหรือแปลว่าสระที่ลิงขุดโดยอ้างตำนานลิงขุดสระน้ำนี้ถวายต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยการบันทึกของพระอาจารย์เสวียนจั้งหรือพระถังซัมจั๋งนั่นเองในหน้าแล้งนั้นสระที่นี่ก็จะแห้งขอดอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพขณะนี้แต่ถ้าเป็นหน้าฝนน้ำก็เอ่อล้นจน ล้นสระเลยทีเดียวตำนานเรื่องลิงถวายน้ำผึ้งและได้ขุดสระถวายต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็มีปรากฏโดยการบันทึกของพระอาจารย์เสวียนจั้งและที่สำคัญก็คือพบพระพุทธรูปอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพก็จะบันทึกเรื่องราวของพระยาวานรหรือหัวหน้าลิงนั้นถวายน้ำผึ้งต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยที่เห็นวงกลมในภาพนี้ก็คือเป็นหัวหน้าวานรหรือพญาลิงที่ได้เตรียมถวายบาตรซึ่งมีน้ำผึ้งต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเหตุการณ์ลิงถวายน้ำผึ้งนี้ก็เป็นเหตุการณ์สำคัญหนึ่งในแปดตอนในพุทธประวัติของฝ่ายมหายานด้วยแต่ในฝ่ายเถรวาทนั้นเราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ จุดสำคัญที่จะพาท่านทั้งหลายมาชมต่อมานี้ก็คือสวัสติกะวิหารที่จะมายืนอยู่ขณะนี้ที่ป้ายที่ทำด้วยหินทรายแดงที่อยู่ในภาพนี้บันทึกว่าสวัสติกะวิหารนี้ก็เป็นสังฆารามอีกแห่งหนึ่งในกูฏาคารศาลาป่ามหาวันที่เรียกอย่างนั้นเพราะว่าตอนที่ขุดค้นนั้นก็ได้พบกับรูปแบบของวิหารนั้นมีลักษณะคล้ายๆกับสวัสติกะไม่ได้หมายความว่าพบจารึกแล้วจารึกนั้นเขียนว่าสวัสติกะวิหารแต่อย่างใด อย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ในภาพขาวดำตอนขุดค้นในสมัยด็อกเตอร์สปุนเนอร์ก็จะเห็นเป็นลักษณะโครงสร้างสี่เหลี่ยมเป็นที่จำพรรษาของภิกษุณีทำไมถึงทราบว่าเป็นภิกษุณีเดี๋ยวจะได้เล่าให้ฟังต่อไปนี้ก็เป็นภาพของสวัสติกะวิหารในปัจจุบันที่มีการบูรณะขุดแต่งแล้ววิหารเหล่านี้ก็สร้างหลายยุคหลายสมัยแต่ว่าอิฐที่เราพบนั้นส่วนใหญ่ก็สมัยคุปตะก็คือประมาณพศเก้าร้อยเศษๆในขณะที่ขุดค้นสวัสดิกะวิหารนั้นนักโบราณคดีก็ได้พบลักษณะท่อน้ำทิ้งทำจากหินมีร่องอยู่ด้านในลักษณะคล้ายๆตัวมังกรก็นำไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เมือง Vaishali ภายในนั้นก็มีซุ้มประตูทางเข้าทำด้วยหินดำอันนี้เป็นยุคสมัยปาละอาจจะเสริมขึ้นมาในภายหลังแกะสลักได้สวยงามเลยทีเดียวเป็นซุ้มประตูทางเข้าวิหารจุดไฮไลท์ที่ค้นพบในสวัสดิกาวิหารนั้นก็คือฐานของห้องสุขาหรือฐานส้วมนักโบราณคดีพบแล้วก็สันนิษฐานว่าฐานแห่งนี้น่าจะเป็นห้องสุขาของนางภิกษุณีหรือของผู้หญิงโดยสังเกตมีร่องเล็กๆอยู่ใกล้ๆเพราะของผู้ชายนั้นจะต้องไกลกว่านี้จึงอนุมานว่าสวัสดิกาวิหารนี้จะเป็นของนางภิกษุณีฐานของห้องสุขานี้ทำด้วยดินเผาอย่างดีค่อนข้างหนาแต่ว่าก็แตกหักถ้าสมบูรณ์นั้นจะเป็นลักษณะทรงกลมทุกวันนี้ก็เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เมือง Vaishali นี่ก็คือสวัสดิกะวิหารบางท่านอาจจะไม่รู้จักว่าสวัสดิกะคืออะไรนี่ก็คือสัญลักษณ์สวัสดิกะซึ่งนิยมใช้ในอินเดียโบราณถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของพวกอารยันฝ่ายมหายานนั้นนิยมใช้สวัสดิกะค่อนข้างมากดังที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพขณะนี้ก็คือสวัสดิกะที่หน้าอกของพระพุทธรูป พระพุทธรูปในฝ่ายมหายานนั้นเกือบทั้งหมดนั้นนิยมทำเป็นสวัสติกะที่หน้าอกขององค์พระด้วย ฝ่ายเถรวาทนั้นก็นิยมใช้สวัสติกะเหมือนกัน อย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพขณะนี้ ก็คือจารึกที่ถ้ำอัมพิกาในรัฐมหาราชตระที่อาตมาไปสำรวจจะสังเกตเห็นว่าจารึกนั้นด้านบนซ้ายสุดก็จะมีสัญลักษณ์สวัสติกะด้วยอันนี้เป็นฝ่ายเถรวาทเพราะถ้ำนี้สร้างประมาณพศห้าร้อยเศษๆส่วนสวัสติกาของศาสนาฮินดูนั้นก็ลักษณะคล้ายๆกันแต่จะมีจุดสี่จุดอยู่ตรงกลางอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพนอกจากนั้นในศาสนาเชนซึ่งเป็นศาสนาร่วมสมัยในอินเดียก็เอาสัญลักษณ์สวัสติกะไปใช้ด้วยแต่ใช้คู่กับมือนี้ก็คือสวัสติกะวิหารภายในเมือง Vaishali แห่งนี้ กูฏาคารศาลาป่ามหาวันนั้นก็มีบันทึกหลายอย่างอย่างที่ทุกท่านเห็นขณะนี้ก็คือพระอาจารย์ฟาเหียนหรือฝ่าเซียนท่านเดินทางมาในปีพศเก้าร้อยสี่สิบสามกล่าวว่าทิศเหนือของนครเป็นป่าใหญ่อยู่แห่งหนึ่งภายในป่าใหญ่นั้นมีวิหารสูงสองชั้นอยู่หลังหนึ่งเป็นสถานที่พระพุทธองค์เสด็จมาประทับมีสถูปองค์หนึ่งที่บรรจุอัฐิของพระอานนท์คำว่าป่าใหญ่ในภาษาบาลีก็คือมหาวันซึ่งก็คือกูฏาคารศาลาแห่งนี้นี่เองพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามพระอาจารย์เสวียนจั้งหรือพระถังซัมจั๋งพระสงฆ์จีนที่เดินทางมาที่เมือง Vaishali ท่านก็ได้พรรณนากูฏาคารศาลาค่อนข้างละเอียดกว่ารูปอื่นๆท่านกล่าวว่าถัดจากพระสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ก็คือปวานเจดีย์มีสถูปที่พระเจ้าโศกมหาราชทรงสร้างไว้ข้างๆมีเสาศิลาสูงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เชียมีรูปสิงห์จำหลักอยู่บนเสาทางด้านทิศใต้ของเสาศิลา มีสระน้ำเป็นสระที่ฝูงลิงกังช่วยกันขุดถวายต่อพระพุทธองค์ซึ่งพระพุทธองค์เคยมาประทับที่นี่ทางทิศตะวันตกของสระออกไปไม่ไกลนักก็มีสถูปที่ลิงกังได้ใช้บาตรของพระตถาคตเจ้าไปรองรับน้ำผึ้งทิศใต้ของสระยังมีสถูปที่ลิงกังถวายน้ำผึ้งต่อพระตถาคตเจ้าและปัจจุบันก็ยังมีรูปลิงกังจำหลักไปจากหลักฐานของท่านได้ระบุถึงสถูปเสาหินและสระน้ำตรงกับในปัจจุบันนี้ส่วนเรื่องของลิงกังขุดสระและถวายน้ำผึ้งนั้นไม่ปรากฏในฝ่ายเถรวาทพศหนึ่งพันสองร้อยหกสิบหกพระสงฆ์เกาหลีมีนามว่าหุยโจเดินทางมาเมือง Vaishali ท่านได้พบกับวิหารนางอัมพปาลีด้วยท่านบันทึกว่าชาวเมืองไม่ได้นับถือพระรัตนตรัยพวกเขาเดินด้วยเท้าเปล่า ไม่ใส่เสื้อผ้าคนนอกศาสนาไม่ใส่เสื้อผ้าเช่นกันพวกเขารับประทานอาหารตอนไหนก็ได้พื้นที่ของเมืองราบเรียบการค้ามนุษย์ถือว่าเป็นอาชญากรอย่างร้ายแรงไม่ต่างจากการฆ่าคน อย่างไรก็ตามบันทึกของท่านก็ได้ขาดหายไปหลายตอนก็ไม่ได้ระบุถึงกูฏาคารศาลาอย่างชัดเจนเหมือนกับพระถังซัมจั๋ง พศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระธรรมสวามินพระสงฆ์ทิเบตที่เดินทางมาศึกษาที่มหาวิทยาลัยนาลันทาเป็นชุดสุดท้าย ได้มีโอกาสแวะมาเยี่ยมที่ Vaishali ท่านก็ได้กล่าวว่ามีพระสงฆ์อยู่เพียงเล็กน้อยส่วนใหญ่ได้หลบหนีเพราะกลัวทหารตุลุสกะในวงเล็บก็คือมุสลิมเติร์กพระสงฆ์ที่กูฏาคารศาลาก็ได้หลบหนีเช่นกันเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นจึงได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่คือบันทึกเรื่องราวของกูฏาคารศาลาก่อนที่จะถูกทิ้งร้างจนนักโบราณคดีชาวอังกฤษได้มาขุดค้นอีกครั้งหนึ่ง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้เจอกันใหม่ในตอนที่แปดสิบส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นค่อยติดตามต่อไปขอเจริญพร